ว้าว ตื่นเช้ามาเรามีข่าวของพี่โดมาอัปเดตกันหน่อยนะครับ CR7 คริสเตียโน โรนัลโดได้แจ้งไปที่อัลนาเซอร์พร้อมที่ต่อสัญญาใหม่เปิดทางไปเล่นบอลโลกนะครับ มีรายงานว่าคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์คนโปรตุเกสคนนี้ครับได้แจ้งกับบอร์ดบริหารของอัลนาเซอร์ว่าเขาต้องการต่อสัญญาไปจนถึงปี 2027 นะครับ โรนัลโดย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับจนถึงตอนนี้เขาโชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจนะทำไป 25 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จาก 30 เกม ดาวเตะวัย 38 ปีคนนี้ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของอัลนาเซอร์โดยปัจจุบันครับทีมของเขาอยู่อันดับ 3 ในลีกตามหลังอันอูตาวุนและก็อันฮิลานล่าสุดนักข่าวอย่างอาลีอันฮาบีครับนักข่าวจากซาอุดิอาระเบียเปิดเผยว่าพี่โดเนี่ยได้บอกกับบอร์ดบริหารของสโมสรแล้วว่าเขาพร้อมขยายสัญญาอยู่กับอัลนาเซอร์เพิ่มออกไปจนถึงปี 2027 อันฮาบีครับบอกว่าคริสเตียโน โรนัลโดแจ้งผู้บริหารของอัลนาเซอร์สโมสรซาอุดิอาระเบียก่อนเดินทางไปแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสว่าเขาต้องการต่อสัญญาจนถึงปี 2027 ต้นปีก็ได้คริสเตียโนต้องการเล่นฟุตบอลโลก 2026 ขณะที่เขาเป็นผู้เล่นของอัลนาเซอร์แล้วหลังจากนั้นเขาจะประกาศอำลาวงการฟุตบอลนะครับการเล่นฟุตบอลโลกครั้งหน้าซึ่งจะจัดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกและก็แคนาดาจะทำให้โรนัลโดมีอายุครบ 41 ปีนะครับ พร้อมต่อสัญญากับอัลนาเซอร์เพื่อเปิดทางไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับ 2026 สำหรับพี่โดนะครับโอ้โหจวบจัดเลยอันนี้ขอมาตามยาวๆนะครับว่าจะเป็นยังไงสัญญาของพี่โดกับอัลนาเซอร์จะยาวไปถึงตอนไหนก็ตามไปเลยนะครับเขาขออยู่ไปถึงปี 2027 นู่นนะครับอยู่กับอัลนาเซอร์ที่ลีกซาอุดิอาระเบียจุกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของพี่โดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม